น่ารักมาก สีดีเนาะ สีเหลืองที่ดื้อมากๆเลยอันเนี้ยเหลือง น่ารักมาก <laughs> ทะดานเหลืองแต่ สวัสดีทุกคนค่ะ ต้อนรับนะคะเข้าสู่มิตรรักนักสุ่มค่ะ ก็สำหรับธีมในการเปิดกล่องสุ่มในวันนี้นะคะ มันพิเศษมากๆเลยตรงที่ว่ามันเป็นกล่องสุ่มสี ซึ่งสีที่ว่านะคะในวันนี้เนี่ยคือมันเป็นกล่องสุ่มที่ของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องอะเป็นสีเหลืองนะคะก็เป็นการลองดูนะคะว่าถ้าเกิดคนดูชอบอะไรเงี้ยมันอาจจะมีสีอื่นๆตามมาเช่นสีส้มสีเขียว สีฟ้า สีแดง สีอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันก่อนเปิดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันนะคะกดหรือยังฮะถ้ากดแล้วก็ไปเลยนะคะมูลค่าเท่าไหร่นะคะน้องอิงอันนี้
2,600 บาท
2,600 บาทนะคะตอนแรกคือเราเคยคิดว่าอยากจะทำ challenge เปิดกล่องสุ่ม7วัน7สี
เออ
ก็อันนี้ก็อาจจะไม่ได้7วัน7สี แต่ก็ค่อยๆไล่ไปทีละสีแล้วกันเนาะ1 2 3เฮ้ยแก อยากให้เห็น แค่สิ่งที่มันโผล่มาตรงเนี้ยก็น่ารักแล้วว่าเป็นสีเหลืองที่ดีมากเลยอ่ะ อ่ะ เปิดต่อ เฮ้ยทำโหยโคตรเหลืองเลยว่ะ เหลืองแต่ เอาชิ้นแรกก่อนนะคะ คืออะไรอ่ะ อุ๊ย น่ารักจังเลย มันเป็นที่ใส่สกอตเทปค่ะทุกคน ที่ใส่เทปกาว แล้วแบบเป็นเหมือนเลโก้ นี่เราก็สามารถที่จะใส่แบบสกอตเทปเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ตัดเทป น่ารักมาก แล้วก็มีหลายสีด้วย สีเทา สีส้ม สีขาว สีเหลืองนะคะ อันนี้ อย่างนี้แปลว่าจริงๆ มันสามารถที่จะติดกันได้ด้วยปะคิดว่ามันจะลงล็อกปะ
น่าจะลงล็อกได้เพราะดูด้านข้าง
เฮ้ยมันน่ารัก เฮ้ย แล้วแบบในตัวอย่างอ่ะเขาใส่ masking tape ด้วยอ่ะ ซึ่งแบบ เป็นมนุษย์ผู้ love masking tape มากๆนะคะ เรามาลองดีกว่าค่ะ เพราะว่าเรามี masking tape อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะเอาน้องคนนี้ละกันสีดูแบบว่าสีดูไปด้วยกันได้นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือแกะน้องออกมาจากกัน แล้วก็ ใส่น้องเข้าไปอย่างนี้ แปะอันนี้เข้าไปก่อน งี้ น่ารักชะมัดญาติ นี่ เฮ้ย น่ารัก แล้วก็แอบแปะได้ เฮ้ย น่ารักมากเลยอะไปค่ะ ไปกันต่อสำหรับชิ้นต่อไปนะคะ เอาน้องคนนี้เลยดีกว่า ใหญ่ดีนะคะ แบบเห็นชัดเจนแล้วก็ดูน่ารักมาก ใหญ่จริง อะไรวะเนี่ย ใหญ่จริง คืออะไร เบาะนั่งเหรอ เฮ้ย เบาะนั่ง ลูกแฝดทำไม น้องตรงนี้ น้องมีความแบบเหมือนแบบนุ่นไม่ขึ้นไปข้างบนน่ะ น่าต้องดันนุ่นขึ้นไปนิดนึงนะคะไม่งั้นหัวน้องไม่ตั้งนะคะ เฮ้ย เราก็นั่งทับน้องได้เลยอะนี่ หุยน่ารักอ่ะหุยแล้วสบายด้วยอ่ะ เฮ้ย เหมาะกับคนทำงานหน้าคอมนะเราว่า อันเนี้ยมันน่าจะเป็นไซส์ที่พอดีกับเก้าอี้หน้าคอมอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยน่ารักมากแล้วนุ่มโคตร ไม่รู้จะพูดว่าไงแต่มันนุ่มมากเลยอ่ะ มันแบบ texture มันดี ต่อไปค่ะ เหมือนเป็นอุปกรณ์ในออฟฟิศเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบสกอตเทปที่นั่งหน้าคอม แล้วก็ slipper เอาไว้ใส่ในออฟฟิศงี้ น่ารักกรุบกริบ เป็นลาย smiley นะคะ เฮ้ย แล้วก็นุ่มมากด้วยอ่ะ ก็คือคล้ายกันเลยอ่ะ แบบเป็นขนๆเหมือนกันเลยนะคะทะดา นนุ่มมากด้วยโคตรนุ่มเลยแล้วก็บุหนาด้วยอ่ะก็คือ support เท้าด้วยนะคะต่อไปค่ะนี่คืออะไร เอ๊ะ คุ้นๆนะเฮ้ยไม่คุ้นแล้วแต่เราเคยมีอีอันเนี้ยที่ตัดผมที่เราเคยทำนะคะใครยังไม่เคยดูก็ลองแบบกลับไปดูคลิปได้นะคะอีที่ตัดผมมันก็เป็นแบบคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่ามันมีความแบบเอ๊ะก้ำกึ่งสรุปมันคืออะไร อะไรวะเนี่ยหมวกกันฝนก็คืออุ๊ยมีที่ใส่ไหล่ได้ด้วยนะเว้ยใส่ไหล่ได้ด้วยนี่วิธีการก็คือยังไงเอาแขนสอดใส่เข้าไปอย่างงี้ <laughs> เห็นหน้าตัวเองน่าเกลียดมากเลยอ่ะมันเป็นอย่างงี้อ่ะเล่นโทรศัพท์ได้นะเว้ยว่าไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้เขาทำมาใส่ก็คือยังไงเฮ้ยเล่นโทรศัพท์ได้นะแต่ปลดล็อกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยุ่ยยี่เกินไปนะ
แต่น่ารักดีนะ
ดูน้อยหมวกเหลืองประเด็นคือห้ามเดินลุยฝนที่เป็นพายุเพราะว่าถ้าฝนสาดก็คือเปียกอยู่ดีก็คือเข้าข้างๆเปียกอยู่ดีเฮ้ยตลกอะต่อไปค่ะเฮ้ยยังมีอีกหลากหลายมากๆเลยนะคะไม่รู้จะหยิบอันไหนก่อนเอานี้ก่อนละกันสิ่งนี้คืออะไร อุ้ยน่ารักอันนี้เป็นเหลืองแบบอ่อนๆน้องเป็นที่เก็บของค่ะที่จัดระเบียบเก็บของใดๆนะคะเหมือนเป็นลังแบบลังร้านขายของชำอะแต่เป็นแบบพับได้เฮ้ยน่ารักแต่มันจิ๋วนะใส่อะไรได้อันเนี้ยจิ๋วมากทะดานอุ้ยน่ารักนี่ไงก็ใส่อุปกรณ์ออฟฟิศได้อะไรยังไงเฮ้ยน่ารักอะเป็นสีเหลืองที่แบบไม่ได้ตะโกนว่าเหลืองมากแต่แบบนวลนวลดูไปได้กับทุกที่น่ะเหมือนกันนะอันเนี้ยดีต่อไปค่ะ เรามีก้อนชีสด้วยทุกคน ลักษณะภายนอกเป็นชีสนะคะ ว้าว น้องคือโคมไฟรูปชีสแต่สีอะมันดูเป็นแบบเหมือนเทียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะไฟแบบเหลืองๆนวลๆนะคะต่อไปค่ะ แบบอันนี้ไปง่ายๆเร็วๆน้องเป็นหวีสีเหลือง เฮ้ยโอเคเลยหวีที่ดีสำหรับเราคือหวีที่ดีสำหรับแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันแต่ที่ดีสำหรับเราคือหวีที่มีแบบตุ่มๆแบบนี้ตรงปลายนะคะเพราะว่าน้องจะช่วยนวดหนังศีรษะให้เราได้ทำให้แบบเลือดไหลเวียนดีนะคะโอเคต่อไปค่ะสิ่งนี้คืออะไร น้องคือที่คาดผมอะ
เทเลทับบี้
เทเลทับบี้ยังไงวะมันต้องนั่นอะโอ้โห สวัสดีแกเทเลทับบี้มันมีทรงนี้หรอหรือว่ามันต้องอย่างนี้ปะ
เออนั่นแหละ
แต่มันไม่ตั้งอะแกตอนเนี้ยเหมือนอะไรแทนรู้ปะซึงหงอคง รัดเกล้าของซึงหงอคงใครบอกเทเลทับบี้เถียงนะอันนี้รัดเกล้าซึงหงอคงชัดๆหรือนารูโตะทำไมเหมือนขี้เลยอะเอาจริง <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่นี้มันก็ดูน่ารักดีนะเฮ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ก็คือช่วงนี้ฝนตกแหละ น้ำท่วมอะไรเงี้ยรองเท้าบูทลุยฝนเหรอ very cute ล่ะ อุ้ยทะดามเฮ้ยน่ารักจะตายไป ไม่น่ารักหรอ
น่ารักสีสวยด้วย
เป็นสีที่น่ารักมาก นึกถึงอารมณ์แบบชินจังจอมแก่น น่ารักอะแต่ว่าเราว่า texture มันแปลกดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือพลาสติกนะ แต่ว่าเขาทำลายให้มันดูเหมือนเป็นหนังอะเออ มันเหมือนหนัง แต่พอจับแล้วก็งงๆนิดนึงอะไรเงี้ย เจ๋งดีว่ะ ต่อไปค่ะ เหลืออีก 5 ชิ้นสุดท้าย เอาชิ้นนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันดูไม่มีอะไรที่สุดแล้ว น้องคือถาด แต่ความไม่มีอะไรคือสีน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีความแบบจุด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 เหมือนอารมณ์เป็นแบบเปลือกไข่ น่ารักเดะอ่ะ ฉันเปลี่ยนที่วางเสิร์ฟชีสเลโก้ใดๆเฮ้ยน่ารัก ก็แบบ texture ดีอะลื่นๆ ต่อไปค่ะ เอาของชิ้นเล็กให้หมดก่อน ที่ตั้งมือถือรูปเก้าอี้สีเหลืองนะคะ ที่ไม่รู้ว่ายุคนี้เนาะมือถือมันก็จะมีหลายไซส์แล้วก็หลายขนาดใช่ไหมมือถือฉันเนี่ยเธอจะมีแรงในการไอ้นี่ไหมเอ้ยได้อยู่นะ ได้นะว่าไม่ได้นะ ต่อไป อุ๊ย อันนี้ฉันว่าฉันรู้ว่าคืออะไรเพราะว่ามันมีหลอดโผล่ออกมาอยู่ด้านนอก หลอดสีเหลืองหนึ่งอัน อุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ย texture ดีมากเลย แกฉันชอบแบบความแบบพลาสติกที่มันเป็น texture อย่างเงี้ยซึ่งอธิบายไม่ถูกด้วยว่ามันคือ texture อะไรแต่มันแบบมีความแบบฮารูฮารา น่ารักมาก สีดีเนาะ สีเหลืองที่ดื้อมากๆเลยอันเนี้ย ต่อไปอ๋อ เป็นแก้วเซรามิกนะคะโอ้ ยสีเดียวกันเลย แต่คิดว่าไม่น่าจะหมดแค่นี้ น่าจะมีจานด้วย น่ารักมาก น่ารักมาก แกคือแก้วคือธรรมดา คือแก้วคือแบบเฮ้ยสีน่ารัก แต่อันเนี้ยคือน่ารักมาก เธอมีหน้าที่แค่แบบวางแก้วกาแฟเหรอ
จริงๆเปลี่ยนจานรองไปเป็นแบบรองเครื่องประดับ
ใช่ ฉันก็คิดอยู่เหมือนกันว่าฉันจะเอาเธอไปใส่ต่างหูฉันหน้ากระจกนั่นแหละ คนคิดเก่งอ่ะเขาเปลี่ยนจานรองให้มันบวมขึ้นแล้วมันก็ดูตะมุตะมีขึ้นมาทันทีหุยสุดท้ายแล้วว่ะเร็วมากเลยกล่องเนี้ยทำไมมันเร็วขนาดเนี้ยเพลินมากเลยอ่ะ happy มากแล้วล่าพี่ส้มมีอันนี้ให้ที่กันฝนช่วงนี้ฝนตกบ่อยเออล่าลองใส่ดิ <laughs> ใส่คู่กับรองเท้าสีเหลือง เป็นแฟชั่น อ่ะ กล่องสุดท้ายดีกว่า น้องคืออะไร เอ๊ะ poached egg ที่ทำ poached egg เหรอ ความสีเหลืองอยู่ตรงนี้ค่ะ เหลือง มีที่ วางไข่อีกทีหนึ่งเฮ้ย หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ เกลี้ยงกล่องแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับกล่องสุ่มสีเหลือง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักมาก คือสีเหลืองมันเป็นสีของความแบบมุมิมุมิมันเป็นสีแบบฮัฟพัฟไม่เกี่ยว อันนี้คือเชื่อมโยงทำไมไม่รู้แต่ว่า สีเหลืองมันเป็นสีที่แบบว่า ถ้ามันเป็นเหลืองในเฉดที่ถูกต้องมันจะทำให้เราแบบดูอารมณ์ดีได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นสีแห่งความแบบ lively เป็นสีแห่งความสุขอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นสีที่น่ารักมากนะคะ ก็เอาเป็นว่าให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ดีกว่าว่าแบบมีสีโปรดเป็นสีอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะคะว่าสีไหนเป็นสีโปรดของคนมากที่สุดแล้ว เดี๋ยวจะหยิบมาทำเป็นกล่องสุ่มสีถัดไป เดี๋ยวเราจะลองดูจากคอมเมนต์นี่แหละว่าแบบใครชอบสีไหนเยอะที่สุดนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะคะ ชอบมิตรรักนักสุ่มนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ก็จะได้ไม่พลาดกัน เวลามีแจ้งเตือนก็อย่าลืมรีบกดเข้ามาดูนะคะ จะได้เป็นคนแรกๆนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ